เห็นไหมเดี๋ยวยายเปิดให้
วันนี้บ่าวโคราชนะครับ วันนี้มาเที่ยว
อ่ะ
ถนนคนเดินจังหวัดบึงกาฬนะครับ
อ้าว
ก็วันนี้เขาเรียกอะไรแม่เนี่ย
อันนี้ขนมโดนัทจิ๋วค่ะ
โดนัทจิ๋ว
ค่ะ
อ๋อโดนัทโดนัท
โดนัทจิ๋ว
จิ๋วคือแปลว่าเล็กเนาะ
จ้ะ
นี่ครับแกกำลังทำขายนะ
อร่อยมากเอาชิมดู ชิมได้เลย
ชิมเลยชิมเลยนะครับ
จ้ะ
แม่ให้แม่บอกให้ชิมดูหน่อยแซ่บไม่แซ่บ
ในขณะนี้กำลังทำอยู่เนี่ยอ่ะ
อืม อืม อร่อยครับ โดนัทจิ๋ว ปกติแกจะขายแม่จะขายอะไรนะแม่จะขายอะไรนะปกตินะ
ปกติขายป๊อเปี๊ยะค่ะ
อืมป๊อเปี๊ยะ
จ้ะทีนี้เปลี่ยนให้ลูกชาย
อืม
แม่ก็มาขายเล่นเล็กๆน้อยๆ
อืม อร่อยมาก แค่แค่ถามแกให้ชิมเลยแม่เอ้ยแกให้ชิมเลย นะครับ
เอาชิมเลย ชิมเลย
นี่บ่าวโคราชนะครับก็
เอาให้ชิมเป็นไม้
ขอบ คุณมันเป็นไม้ไม่หมดแม่
เอาถือเถอะนะยังไงก็หมด
ฮะ <laughs>
เอาถือเลยถือเลยให้ชิมเลย
เอาเอาแค่
จะได้กินอิ่ม
ไม่ใช่
แค่ชิมมันไม่อิ่มหรอกกินเถอะเอาให้อิ่มเลย
โอ้มันมันจะอิ่มก่อนกินข้าวได้แม่เนี่ย
เอาเถอะเอาเถอะเอาเถอะไปเถอะกินเถอะ
นะครับ คือแม่แม่เนี่ยแกจะขาย
<laughs>
คือแกจะขายทุกอย่างครับนี่ครับ
จ้า
เนี่ยผมรู้จักแกมาห้ากว่าปีแล้วห้าปีกว่า
ไม่เคยนิ่งไม่เคยหยุด
ห้าหกเจ็ดปีแล้วมั้งเนี่ย
จ้า
แต่ก่อนก็สนับสนุนแกเรื่องไอ้ปอเปี๊ยะอะไรนะครับ
พอเปี๊ยะกับแหนมคลุกข้าว
แหนมคลุกข้าวนะครับตอนนี้แกก็มา คือเวลาว่างแกก็จะมาขายของพวกนี้ครับแกจะมาว่างเนี่ยครับ
จ้า ไม่ให้ว่างเลย
ไม่ให้ว่างเพราะว่าคนเรา
ไม่ให้ว่างเลย
เกรงใจแม่เหลือเกินครับ
จ้า
เขาเรียกอะไรนะไอ้อะไรนะลืม
โดนัทจิ๋วค่ะ
โดนัทจิ๋วนะครับ
จ้า
แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อแม่สั้นจ้ะ
แม่แม่สั้น
จ้าแม่สั้นตลาดสดบึงกาฬ
เออแม่สั้นตลาดสดบึงกาฬ
จ้า
อย่างนี้นะพี่น้องนะครับว่าถ้า เรามาตลาดสดบึงกาฬไม่ว่าช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นเนี่ย
จ้า
ช่วงเช้าตอนนี้รู้สึกว่าแม่จะให้ลูกชายรู้หรือลูกลูกเขย
ค่ะ จ้าลูกชายค่ะ
ลูกชายมาขายของแทนนะครับเพราะว่า
ขายปอเปี๊ยะอยู่ที่หน้าตลาดสด
ครับ ยังไงถ้าจะสนับสนุนนะครับก็ สนับสนุนแม่นะครับตอนเช้ามีป๊อเปี๊ยะขายมีป๊อเปี๊ยะ
กระแหนมคลุกข้าว
กับแหนมคลุกข้าวครับ
จ้ะแล้วก็ปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะทอด
ครับ เพราะแม่แกโอ้อร่อยมากเลยครับผมบอกตรงเลยว่า สุดยอดครับเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้ยังไงก็
ค่ะ
ติดตามชมบ่าวโคราชนะครับบ่าวโคราชเนี่ยเราจะออกอะไรออกแทบทุกทุกวันนะครับ
ค่ะ
ยังไงขอบคุณมากแม่ที่ให้ชิมโอ้โหสุดยอดเลย
จ้าขอบคุณค่ะ
ได้กินแบบไหมเนี่ยจะกินแบบไหมเนี่ยโอ้แม่หวัดดีผมด้วย
จ้า หมดหมดไม่หมดก็กินเถอะขอบคุณมากที่มาอุตส่าห์มา
<laughs> หวัดดีคืน นะครับเพราะว่าขอบคุณมากนะครับที่ชมคลิปนะครับอันนี้
จ้า
วันนี้เรามา เที่ยวถนนคนเดิน จังหวัดบึงกาฬ street food บึงกาฬนะครับ โอเคครับขอบคุณครับที่ชมคลิปสวัสดีครับ